สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ทักทายกันอยู่อ่าอยู่ไฮ่แล้วครับพี่น้อง ไฮ่มันครับ กะตะกี้กับปลูกอ้อยครับนี่ เขาเจ้าเซาปลูกอ้อยเนาะมานี่ก็เขาเจ้าก็ปลูกมันต่อครับพี่น้อง นี่ก็ฝนตกมากกับน้ำขังครับพี่น้อง ยายก็เลยมาสอนครับ หาอยู่หากินครับนี่ก้อนอีสานครับ เอาเกิบใส่ย่างดีพุ่นนะครับพี่น้อง ถอดเกิบใส่ย่างดีครับใส่คุ วิถีชีวิตของชาวอีสานครับพี่น้อง ครับแมงระงำแมงดาครับพี่น้อง เกือบใส่ครับกันมันเต้นมันยังน้ำ แมงดาหลายตัวอยู่ครับสี่หาหาตัวหมดแล้วครับ เอาไปอ้อมไปก้อยก็ว่าไปครับพี่น้อง นี่ครับยายก็มาเลือกแล้วครับ
ใส่
ได้มาแล้วมาเลือกครับ
แต่งหุ่นจ้ะ
ว่าสีอ้อมมาสั่นครับพี่น้อง ดังไฟไว้ยายครับพี่น้อง อ้อมใส่ผักอีเลิศครับนี่ น้อยๆ เข้มๆครับพี่น้อง นะครับเอาเจาะครับนี่ แซ่บๆนัวๆครับพี่น้อง แล้วแล้วครับนี่สุดยอดครับนี่
เขาอันนั้น
ออมครับ แมงละงำใส่ฮวก ใส่แมงดาครับพี่น้อง
ข้ามอันนั้น
ใส่ใบผักอีเลิศแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับนี่ ของแซ่บอีสานครับ หน่อยๆเข้มๆพี่น้องมาครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาสบายๆครับ